สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ osuka นะครับมาตัดหญ้าเนเปียให้เพื่อนๆดูนะครับ มีเพื่อนๆนะครับที่อยากเห็นนะครับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายตัวนี้นะครับตัดหญ้าเนเปียนะครับคลิปนี้ผมจะเอามาตัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เครื่องของ osuka นะครับรุ่น ocbc 511 นะครับใบมีดผมใส่ใบมีดที่แถมมากับเครื่องนะครับก็คือใบขนาด 9 นิ้วนะครับ นี่นะครับหญ้าเนเปียประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะตัดคนเดียวนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีคน ที่จะมาคอยจับหญ้าให้ตัดนะครับปกติแล้วนะครับเวลาตัดจะตัดกัน2คนนะครับอีกคนนึงดึงหญ้ามาแล้วอีกคนนึงก็ ตัดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ ฝนก็จะตกมาแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดความที่ รอบต่ำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อันนี้เมื่อกี้ตัดรอบต่ำนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรอบสูงตัดนะครับ นี่นะครับ เปิดที่ความเร็วรอบสูงสุดนะครับ ลวดหนามด้านบนนะครับ พันนะครับ เชือกพันนะครับ ถ้าโดนเชือกนะครับ หรือว่าตัดหนักๆนะครับ <coughs> เครื่องจะหยุดไปเองนะครับ <coughs> สักพักเราก็จะกดเปิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ ฝนตกมาแล้วนะครับ
ฝนมาแล้วพ่อ ลมแรง
นี่นะครับคลิปนี้ก็ตัดให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับเพราะว่า ฝนมาแล้วนะครับเพื่อนดูเมฆฝนนะครับ
ตอนนี้ลงเม็ดแล้ว
นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ตัดก็ตัดได้นะครับแต่ว่า จะค่อนข้างที่จะเกะกะนะครับใบบางใบนะครับไอใบบางหญ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะตัดก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนอีกได้นะครับ ส่วนใบมีดตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นใบ10 นิ้วก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ตัดจะเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ